เฮ้อปวดฉี่จังเลย เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยเข้าตอนเช้าก็แล้วกัน ผมเชื่อว่าในสมัยเด็กทุกๆคนก็คงจะมีบางสิ่งที่กลัวกันมากใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นผี แมลง หรือเรื่องราวต่างๆ ที่พ่อแม่แต่งขึ้นมาเพื่อให้เราเชื่อฟังมากขึ้น นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ผมกลัวในวัยเด็กนะครับ ความมืด ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงเรียน หรือแม้แต่บ้านของคุณเองที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี ขอแค่คุณปิดไฟ สมองของคุณก็จะทำให้ทุกที่กลายเป็นบ้านผีสิงได้ทั้งนั้น เนื่องจากเรามองเห็นในความมืดได้ไม่ค่อยดี สมองเด็กน้อยของเราก็เลยจะทำให้เรารู้สึกว่ามีฆาตกรหรือสัตว์ประหลาดจากหนังที่เราเคยดูกำลังไล่ล่าเราอยู่ รวมถึงตอนอาบน้ำด้วย ทำให้หลาย ๆ คนไม่กล้าเดินเข้าไปในที่มืด ๆ โดยที่ไม่มีคนอื่นไปด้วย รวมถึงผมด้วย เพราะว่าการที่มีใครสักคนอยู่ข้าง ๆ เนี่ย มันก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีความกล้าเผชิญกับความมืดแล้ว ยกเว้นเขาทิ้งเรานะ จิ้งจก เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถพบได้ทั่วไปในบริเวณบ้าน ซึ่งดูจากภายนอกแล้วก็ดูไม่น่ากลัวอะไรมาก แต่ผมในวัยเด็กกลับกลัวเจ้านี่อย่างบอกไม่ถูกเลย อาจเป็นเพราะว่าผมเคยเจอประสบการณ์ที่จิ้งจกเกาะอยู่บนหน้าผมก็ได้ จิ้งจกยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่อัพค่า status ความเร็วมาค่อนข้างสูง ทำให้เวลามันวิ่งแต่ละครั้ง เราก็หัวใจแทบจะวาย แมลงสาบ คือจะเริ่มพูดจากอะไรดีอ่ะ คือมันทั้งน่าเกลียด น่าขยะแขยง จนถึงขั้นน่ากลัวเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของมัน ขาของมัน หรือรูปร่างของมันที่เป็นวัตถุดิบสำหรับสัตว์ประหลาดในฝันร้ายได้เลย แถมมันยังวิ่งเร็วเหมือนจิ้งจกด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมกลับบ้านมาจากโรงเรียนแบบปกติ ฮ่า ในที่สุดก็กลับบ้านสักที ก่อนอื่นก็ต้องเอารองเท้าไปเก็บก่อนนะ ผมแทบจะเชื่อสายตาตัวเองไม่ได้เลย สิ่งที่ผมเห็นก็คือ พ่อของผมกำลังยืนอยู่ตรงกลางฝูงแมลงสาบที่ได้ออกมาจากการที่พ่อผมฉีดยาฆ่าแมลงไปในรังของมัน คือแบบมันเต็มไปหมดเลยอะและถึงส่วนใหญ่ก็จะตายแล้วก็เถอะนะ ถึงตอนนั้นผมจะกลัว แต่ผมก็เอาแต่ยืนดูอยู่เฉยๆอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พี่ผมก็ยืนดูเหตุการณ์อยู่เหมือนกันนะ และอยู่ๆก็มีแมงสาบตัวหนึ่งเกาะขาพี่ของผม แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เพราะพี่ผมก็สะบัดมันออกได้อย่างรวดเร็ว แต่ทีนี้แมงสาบมันก็วิ่งมาหาผมด้วยความเร็วมัก20 แทน ผมจึงจำเป็นต้องรวบรวมความกล้าและพลังทั้งหมด เตะมันไปไกลจากตัวผม แล้วมันก็โดนพ่อผมตีตาย แต่สมัยนี้นะผมไม่ต้องพึ่งพาพ่อของผมแล้ว ขอแค่ผมมีศาสตราวุธอยู่ข้างกาย แมลงสาบก็จะไม่เป็นปัญหา รวมถึงปัญหาอื่นๆด้วยครับผม ถึงแม้มันจะน่ากลัวแต่เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะหายกลัวมันเองครับ แต่มีอย่างเดียวที่เป็นข้อยกเว้น นั่นก็คือ แมลงสาบบิน มันคือความสามารถลับที่แมลงสาบทุกตัวมี แต่เลือกที่จะไม่ใช้ เมื่อใช้งานแล้วแมลงสาบจะเปลี่ยนจากโหมดเดินดิน เป็นโหมดบินแทน ซึ่งนอกจากจะทำให้ค่า status ความเร็วของมันเพิ่มขึ้นอย่างมหันต์แล้ว ยังทำให้โอกาสหลบหลีกของมันเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยอีกด้วย ทำให้มันกลายเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะไปเลย จนกว่ามันจะลงจอดเลยนะ สรุปว่าตั้งแต่ผมโตมาก็สามารถก้าวข้ามความกลัวในตอนเด็กได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็คงจะทำได้เหมือนกันแหละ และสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้แล้วครับงั้นก็ปิด เสียงอะไรอ่ะ อ้า